วันนี้ได้เห็นเหตุวุ่นวายจากการชุมนุมก่อนหน้าที่เป็นวันที่คณะราษฎรประกาศว่าจะชุมนุมใหญ่กันในวันที่ 14 ตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ เหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นวันนี้ก็เกิดขึ้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อแกนนำพยายามจะเข้าไปปักหลักการชุมนุมบริเวณพื้นที่อนุสาวรีย์ขณะที่ตำรวจก็ได้ควบคุมตัวแกนนำและผู้ชุมนุมบางส่วนโดยตั้งข้อหาถึง 8 ข้อหานะคะรวบรวมไปประมาณ 21 คนท่ามกลางเสียงกดดันจากผู้ชุมนุมคนอื่นๆเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกควบคุมตัวไปค่ะ
นายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินหนึ่งในแกนนำกลุ่มคณะราษฎรพร้อมมวลชนส่วนหนึ่งเข้าปักหลักพักรอการชุมนุมเพื่อค้างคืนบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตั้งเต็นท์บนทางเท้ามีรถเครื่องเสียงขนาดเล็กในการปราศัยใกล้กับร้านแมคโดนัลล์เพื่อชุมนุมรอคณะราษฎรวันพรุ่งนี้ ต่อมาตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์เข้าเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมใช้เครื่องขยายเสียงประกาศขอคืนพื้นที่ผิวจราจรขอให้ขึ้นไปชุมนุมบนฟุตบาท เนื่องจากมีภารกิจสำคัญ ขณะที่นายจตุพัฒน์ยืนยันจะทำกิจกรรมต่อกินข้าวนั่งล้อมเวทีชั่วคราว ตำรวจเตรียมนำกรวยยางมาวางไว้ในพื้นที่ตามแผนดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกการจราจรรวมถึงจัดกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนจำนวน2กองร้อยเข้าดูแลความสงบเรียบร้อยโดยรอบ กระทั่งเวลา 15:26 น.ตำรวจควบคุมฝูงชนทยอยมาเสริมกำลังบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง และพยายามให้ผู้ชุมนุมออกจากหน้าร้านแมคโดนัลล์และพยายามกระชับพื้นที่ ทำให้เกิดการปะทะกันผู้ชุมนุมตะโกนว่าตำรวจทำร้ายประชาชน โดยตอนนี้ตำรวจเพิ่มกำลังเข้ามาล้อมพื้นที่และปิดถนน เหตุการณ์เริ่มตึงเครียดเมื่อการเจรจาไม่ประสบความสำเร็จมีการสาดสีใส่ตำรวจที่ตรึงกำลังทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นจากนั้นตำรวจรวบกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนขึ้นรถ 16:07 น.ตำรวจรวบตัวไผ่ดาวดินแอมมี่เดอะบอททอมบลูส์พร้อมแนวร่วมอีก2คนถูกตำรวจควบคุมตัวไปพร้อมขอความร่วมมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่เหลือขยับขึ้นไปบนทางเท้าเพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจรจากนั้นตำรวจประกาศว่าขณะนี้กิจกรรมเสร็จสิ้นแล้วเจ้าหน้าที่ขอคืนพื้นที่หรือเต็นท์ที่ตั้งบนทางเท้าและยึดเครื่องเสียงพร้อมขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านเนื่องจากเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมาย 16:28 น.เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำล้างถนนบริเวณเปื้อนสีที่กลุ่มผู้ชุมนุมสาดใส่เจ้าหน้าที่ระหว่างเข้าจับกุมแกนนำขณะที่ตำรวจเริ่มกระจายแนวรักษาความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อยพื้นที่ชุมนุม 16:49 15 นาทีบอยทัชพงษ์แนวร่วมประกาศบนรถปราศัยนำมวลชนเคลื่อนขบวนเดินไปรวมตัวที่หอศิลป์กรุงเทพและจะเคลื่อนไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อกดดันให้ปล่อยตัวไผ่ดาวดินและแอมมี่รวมถึงแนวร่วมที่ถูกควบคุมตัวไป 17 นาฬิกาไผ่ดาวดินไลฟ์เฟซบุ๊กระบุว่าเขาถูกควบคุมตัวไปที่ตชด.ภาค 1 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี บนรถมีผู้ถูกควบคุมตัว 19 คนและมีผู้ที่ถูกจับอีก 2 คนซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่าเบื้องต้นได้รับรายงานว่าควบคุมตัวแกนนำและผู้ชุมนุมบางคนจริงในข้อหาไม่ขออนุญาตการชุมนุมตามพรบการชุมนุมสาธารณะขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเพื่อขอให้เปิดพื้นที่ ส่วนมาตรการวันพรุ่งนี้ซึ่งมีการนัดชุมนุมที่อาจจะตรงกับช่วงเวลาที่จะมีขบวนเสด็จขณะนี้วางมาตรการไว้แล้วแต่ไม่ขอเปิดเผยเบื้องต้นขอให้ผู้ชุมนุมพิจารณาว่าอะไรทำได้และทำไม่ได้